ผมก็จะพูดเหมือนเดิมว่าคลิปของผมนี่มาจาก live stream และตัวของผมตอนนี้ผมกำลังขับรถหาเสียงอยู่ครับ หาเสียงที่นี้คือว่าคือคนดูผมไม่ก็มีอยู่ ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น นะ แต่ subscribe ผมไม่ขึ้นเลยผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วว่าคนดูมันไม่กด sub หรืออะไรวะ ประชดชีวิตแม่งเลยครับ แต่พอดีผมไม่ตายครับ ยังตายไม่ได้ยังไม่ถึง สามแสน sub
ไม่ถึงหรอก
raid บ้านแบบเก่าๆเนี่ยผมเบื่อเลยครับ ผมจะขับรถเถินไว้หามา raid บ้านแล้วตอนนี้รถแม่งขึ้นไม่ได้
ไปไปไป
ต่างยืนผี
โอ้โห ทางด่วนอันแรกที่เราทำไว้เนี่ยมันไม่สามารถขึ้นได้เพราะแรงส่งไม่พอครับ เราจึงมาทำใหม่เป็นทางด่วนแนวตรงเลย เราจะมุ่งหน้าไปสู่ดวงจันทร์ ไป เฮ้ยเอาเว้ยขับรถมา raid ด้วยโคตรเท่ ไปลุย บ้านที่ผมอยู่ตอนนี้มันเป็นบ้านที่ละลายนะครับพวกผมได้เอาบ้องมา raid นะครับเพราะว่าผมเห็น shop อยู่ข้างหน้าประมาณ สี่ห้า shop เลย ไปลุย โอ้ โอ้ โอ้เหล็กเส้นสองกล่อง ได้เหล็กมาประมาณสองกล่องแล้วก็มีพวกซัฟฟงซัฟเฟอร์นะครับ component อะไรนิดหน่อยส่วนปืนเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเลยครับเหตุการณ์ต่อมาเนี่ยมีบ้านหลังหนึ่งครับยิงฮอตกแต่บ้านตรงที่ฮอตกเนี่ยมันไม่มีคนอยู่ครับแล้วทีนี้มันเกิดการปะทะระหว่างบ้านเรากับบ้านที่อยู่แถวนั้นนะครับทำให้เกิดเรื่องราวจนเป็นคลิปนี้เกิดขึ้นจะเป็นยังไงไปรับชมเลยครับ
หนึ่งใจหนึ่ง
ไปโดนหัวมัน
พี่ใจหนึ่ง ตายหนึ่งละ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูกับแอลพี่
เอ้ยมันมีตัวตัวเก็บศพน้องเฟฟตัวเปล่าอ่ะ
ขับฮอไปพี่ขับฮอไป หลังคามัน
ตายมันตายตายตัวเก็บ
ชุดเหลืองชุดเหลืองพี่
ตัวหนึ่ง
ข้างล่างบ้าน เจ็บ ข้างหน้าผมตอนนี้มีบ้านอยู่สองหลังถูกไหมครับหลังแรกเนี่ยมีคนอยู่ครับมันขับฮอมาเคาน์เตอร์หลังใหญ่หลังที่ล้อมกำแพงหลังล้อมกำแพงไม้เนี่ยไม่มีคนข้างบนบ้านที่มีฮอเฮลิคอปเตอร์อยู่เนี่ยมันเป็นของคนอีกบ้านหนึ่งซึ่งมันขับฮอมาเพื่อเคาน์เตอร์ฮอครับ
เฮ้ยหัวแตก
ไม่จะเอาให้ฉันตายอย่าไปตรงนั้นไอ้นั่นมันยิงได้
ผมมีแอลด้วยพี่
โอเคนะ
สอยมันเนาะ
เดี๋ยวผม พี่พี่น้ำมีมีลูกยาปะ
ไม่มีเลยวะที่เล่นเนี่ยมีไฟ
ไอ้คนบนบ้านตายยังแล้วมันขับฮอกลับไปนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
ตายไม่ตาย เหมือนที่ใช้ไอ้บ้านเนี่ย
บนบ้านอะ
เรามีฮอนี่ใช่ปะ
เหลือไอ้สามสามเก้า
ผมตายแบบปืนกระเด้งออกจากมือเลยฮะเพราะว่ามันยิงสวนผมมานัดหนึ่งเข้าหัวผมนะครับ ปืนที่เขายิงผมมาเนี่ยมันคือ แอล เก้าสิบหก นะครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่าปืนออฟปืนอ่าสไนเขียวนะครับผมกลับมาเติมอีกรอบหนึ่งฮะแต่รอบเนี้ยผมเปลี่ยนเป็นเซ็ตชุดเกราะเลยครับถ้าเอาชุดเหลืองไปอีกเผื่อหัวลั่นอีกแน่นอนนะเพราะชุดเหลืองเนี่ยโดนทีเดียวตายแล้วก็ขึ้นมาข้างบนครับเพื่อที่จะเอา
จริงเหรอ
เตอร์อยู่กับผมมาดิ
เฮลิคอปเตอร์ แต่ปรากฏว่าไม่มีฮอครับผมก็เลยต้องวิ่งต่อไป
ตัวออกข้างนอกตัวหนึ่ง
สามัญพี่ต้องเข้าแบบว่า
เข้าไปแล้วขึ้นไม่ได้อะ
อืม บันไดในตัวผมตอนนี้มีสามอันครับผมคิดว่าไม่น่าจะถึงด่านฟ้าครับถ้าเกิดผมไปแปะไอ้ตรงรั้วเพื่อจะปีนเข้าเนี่ยมันจะเสียไปหนึ่งอันและเหลือสองอันสองอันเนี่ยยังไงไม่ถึงฮอข้างบนแน่นอนครับผมเลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะต่อหัวเพื่อนไปละกันแล้วก็วางเท่าที่จะวางได้แล้วก็จะเหยียบเตาขึ้นไว้ข้างบนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะถึงอยู่นะฮะ
เจ็บเจ็บแล้วเจ็บมากเลยอ่ะ ตัวตัวเจ็บแล้วพี่ตัดต่อ
ไปส่วนน้องเฟรมนะ
โอ้ไม่ถึงว่ะ
ไม่ได้ตอบกูยิงก็ได้
โอ้ย ขาผมสั้นหรือผมกระโดดไม่สูงกันแน่นะฮะคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ออกมาหาทางเข้าใหม่แต่ผมก็นึกว่าเฮ้ยทางเข้ามันก็มีทางเดียวนี่จะไปหาใหม่ทำไมวะก็เลยกลับไปกระโดดอีกรอบหนึ่ง
มีเอ็มพี
โอ้ย
ดูแต่บนบ้าน
โอ้โห
บ้านบ้านมัน
น้องกูไปหวันเลย อีกทีหนึ่งตองอีกทีหนึ่ง
ยิงออกได้พี่
กว่าจะเข้ามาได้ก็ลำบากมากครับแถมตอนดูเนี่ยผมเห็นว่าไม้ผมเหลือห้าสิบสี่อันครับผมทำเป็นต่อไม่ได้แล้ว
เหี้ยเอ้ย
กระสุนพี่โคตรน้อยเอาแกปืนแตกแล้ว
สิบไป
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนครับถ้าปีตัวนี้ผมล่วงคาบ้านแน่นอนครับไอ้ฝั่งตรงข้ามบ้านมันจะยิงเอา
ฟิวไข่
อยู่ไหนพี่
ระวังนะอีก
พี่อยู่ไหนอะพี่นัท
นี่แน่เลยเนี่ย นั่นน่ะบนนั้นน่ะ
ไหนพี่ไหน
พี่น็อตผมขึ้นได้แต่ว่าผมไม่มีไม้ว่ะถ้ามีไม้อันนึงผมเอาฮอได้เลย ตัดไม้ให้หน่อยได้ปะ
เฮียล็อกอยู่ต้องนานไม่ออก เอากูจะเดินกลับหลังออกมา
บนบ้าน
ตัวพี่อยู่ตรงไหนอะพี่
โอ้
ชิบหายอะไรวะ
You know how to take the shit?
No.
Why?
Don't need it.
Well, the base.
What?
Bring back the base.
No.
Why not?
ผมยกให้เป็นมือ sniper อันดับหนึ่งของจังหวัดแห่งรัฐเลยนะครับ คือจังหวะกระโดดมาผมวิ่งมาเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเล็งรอผมหรือมันไม่มีคนเล็งข้างล่างครับ แม่งซัดทีเดียวผมร่วงเลยครับ หลังจากนั้นผมก็ไปอีกรอบนึงฮะ แต่รอบเนี้ยผมเอาบันไดไปด้วยอีกหนึ่งอัน ต่องมียาป่ะต่อง มียาเหลือๆป่ะ
เหล็ก
พี่พี่ไปเลย
โอเค หลอดหนึ่งพอละ
เฮ้ยเสียงใครว่ายน้ำมาวะพี่ทาม
Wow.
มันอยู่หน้าบ้านมันอยู่หน้าบ้านฝั่งที่เราปีนเข้าที่แรกอ่ะมันย่องอยู่ ตรงประตูใหญ่เลย ตรงประตูใหญ่
เฮ้ยผมตายว่ะพี่ทามรีบปีนเข้าไป
น้องผมมันรีบให้ผมรีบปีนครับแล้วหนามผมก็เกี่ยวหำผมนะครับ ผมก็เลยหำแตก ตอนเนี้ยผมจัดจุดเต็มมาแล้ว ผมไม่ไหวแล้วนะครับ ผมจะเอาเฮลิคอปเตอร์บนบ้านนั้นให้ได้
Uh,
เฮ้ยฮอยังอยู่ก้อยบ้านหลังนั้นน่ะ
they're literally. Yo, yo,
Suck my
yo, move,
pen.
move,
Suck my pen.
Move the laptop.
Nah, nigga.
Move aside.
Nah.
My laptop.
Okay. Fine.
Yo.
ดูนะครับ ผมปีนเข้ามามุมนี้มุมมันปิดมาก มันไม่เห็นผมแน่นอน ดูดูดูไอ้โปร้อยเปอร์เซ็นต์เย็ดเป็ด มึงไม่ใช่แล้วมึงไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยกระโดดปุ๊บยิงปั๊บเลยเกินไปปะวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งเล็งกูอยู่วะไอ้เหี้ย กูแบบกระโดดขึ้นปุ๊บช่วงเสี้ยววิอ่ะไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงว่ากูเข้ามาถึงแล้ววะ เหี้ย น่าสงสัยวะ จุดหมายเราคือเอาเฮลิคอปเตอร์กลับบ้าน แต่เอาไม่ได้ครับ มี เอ็ม สองสี่เก้า แล้วก็ snipe ล็อกอยู่ กูยอมพวกมึงเลย จัดไปหนึ่งศพ จัดไปหนึ่งศพ อย่าห้าว อย่าห้าวไอ้น้อง พี่เดี๋ยวยากระบอกกระบอกเดียว ตายตายตาย ใช่จ้ะ
อะไรแม่งเหลือสี่
<laughs> เฮ้ย เอ็ม พี ไฟว์ ใครวะ
Uh, I'm gonna make a D and
ชีวิตจะหาไม่
uh,
โอ้ยเชี่ยแม่งไม่ตายเหรอวะ
boots.
เชี่ยแม่งมีหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวมั้งสี่ห้าตัวเลย
Anything
กลางวงล้อมรู้จักป่ะคือมันมาล้อมผมทุกทิศเลยครับแต่เพื่อนผมอยู่บ้านครับเพื่อนไม่ได้มาเพื่อนคงแบบหมดอารมณ์สู้แล้วครับแต่ผมก็สู้ได้เท่านี้แหละครับแล้วผมก็ทนไม่ไหวแหละ ผมจะมานิยามคำว่าชาวร็อกนะครับชาวร็อกเป็นยังไงหลายคนเนี่ยตีความหมายว่าชาวร็อกเนี่ยคือเป็นชาวที่ศิลปินชอบฟังเพลงร็อกแต่ไม่ใช่ครับตอนนี้ผมมาวางเตียงเตรียมการ raid และชาวร็อกเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยฮะล็อกขนาดนี้ผมบอกเลยโจรไม่มีทางเข้าครับล็อกอย่างแน่น ดูดิมันยังนั่งมองกันอยู่บ้านนั้นอยู่ <laughs> ล็อกขาดอย่างนี้เขาเรียกว่าล็อกขาดล็อกขาดไอ้แค่ล็อกล็อกขาดจริง อุ้ยมันยังล็อกอยู่เลยนะเฮียมองไปหาใครมีคนอยู่บ้านมันเหรอไม่มีนะ มันขับพอมันขับพอกลับมาแล้วอ๋อได้ได้มันได้ฮอไปแล้ว
เราก็ raid บ้านมันเอาฮอเนี่ย
อ่าถูกต้องถูกต้อง
Raid เพื่อแฮร์รี่ เหงายังไงครับ
ไม่มีใครยิง
พร้อมยังพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าเอาเลย raid จากข้างบนลงล่างถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วครับที่จะต้อง raid ในวันพรุ่งนี้เช้านะครับเราจะไป raid บ้านหลังนั้นกันจริงๆตอนแรกเนี่ยเราจะ raid อีกหลังหนึ่งครับแต่หลังหลังนั้นนะครับมันเป็นหลังตอน intro ที่ผมขับรถไปเหินจำได้ไหมครับจำได้ครับนั่นแหละครับหลังนั้นมันละลายนะครับเราเลยใช้ลูกบ้องไม่เยอะครับใครอยากดูคลิปเต็มก็ไปดูใน Twitch ที วี เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ข้างล่างส่วนบ้านที่เรากำลังจะไป raid เนี่ยเราจะไป raid ตอนเช้าครับจะออกเดินทางตอนเช้ามืดน่าจะไปถึงตอนประมาณเจ็ดโมงแปดโมงนะครับลูกบ้องตอนนี้ในกล่องเราสั่นมากเพราะว่าน่าจะเป็นหลังแรกที่เราไป raid ตอนนี้เวลาประมาณตีสามบ้านมันเล็กนิดเดียวเองแต่ถ้าเราตายกันก่อนจะไปถึงก็คือจบทำบ้านถ้าถ้าคนได้เอ็มทูจะทำบ้านก็ทำแค่คนเดียวก็ได้แบบไม่ต้องมีประตูอะแค่ กันข้างหน้าข้างหลังทำหน้าต่างเงี้ยเข้าใจใช่ใช่ไหมเอ้ยเช้าแล้วไป
ไป
ต้องเลี้ยวซ้ายมาเดี๋ยวมันเห็น
เออ
มันไปบึ้มบ้านหลังนั้นแน่เลยแน่นอนเลย
มัน
ทางสะดวกเลยครับทีนี้เหมือนมันจะไป raid บ้านอีกหลังนึงอยู่
อยู่บนบ้านพี่อยู่บนบ้านอยู่เลยเห็นปะ บนบ้านอยู่บนบ้านเลยนะ
โอ้สองตัวให้ผม
รูปเลยนะอยู่บนรูปเลยนะ
ใช่อ่ะ
ให้ผมยิงปะ
อยู่บนรูปเลยมัน
มัน
ไม่เห็นแล้ว
บ้านอยู่
ทำอยู่ มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น
มันทำบ้านอยู่
ไม่เห็นพี่
สามตัวสามตัว
ยิงยิงเลยยิงให้ตายสามตัวเลยยิงเลยไอ เอ็ม ทู ยิงเลย ไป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 
มีมี มีที่ยิงแต่ไม่มี
เอาไงประตูป่ะหรือว่า ทาม
ประตูแปะประตูแปะประตูไปเลยน้อง
นี่ไงนี่ไงเนี่ยสอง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 ไปเนี่ย
นี่นี่ยิงยิงยิง
โอ้ยเหี้ย เหี้ยสเปรย์อย่างนี้เหรอวะ
ยิงตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย ดูแค่เม็ดเดียว
ยิงลูกตรงไหน
แปะบันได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 ไม่ไม่ยิงแปะบันไดขึ้นข้างบน
ปิดประตูกาลาดแล้วนะ
บึ้มตรงนี้ป่ะไปทาง ตรงซีโฟอย่างเงี้ย
แล้วจอร์จไปยืน เอ เอฟ เค ทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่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 
ระวัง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 
เดินลงมาลงมาลงมา
ช่วยช่วยพี่ทาง
กระสุนดำ
ไปแล้ว
พี่ยิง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  ยิงเลย
ให้ผมไปบนบ้านมันปะ เฟรม
ยิงหม้อไฟอัดน้องเฟรม
ยันแล้วพี่ยันเรายันเรายันเรา
อยู่บนหลังคา
ทางบึ้มบึ้ม มันอยู่ตรงชั้นชั้นเนี้ยชั้นชั้นตีนผมพี่ทา มันอยู่ชั้นตีนผมตัวหนึ่งไงพี่ทาม
ฉันติงครับ
พี่ทามระวังนะเออตรงหน้า
ตาย
เออครับ
เจอเจอเจอ
บึ้มเลยหายเลยปะ
บึ้มเลยบึ้มเลยบึ้มเลย เอาเลยเอาเลย
พี่ทาม เนี่ยบึ้มตรงนี้พี่ทาม ตรงหลังคา
พี่ยิง
ที่มันอยู่ฝั่งนี้เนี่ย เราต้องมาดูฝั่งนี้เว้ยไม่ต้องไปดูฝั่งนั้น
เรียน
ให้ยิงลูกลูกไฟอ่ะ
ดูหน้าประตูอ่ะพี่
พี่บ้องหมดแล้วนะ
นี่ผมอยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่อยู่
<laughs>
มันก็บึ้มบ้าน
เหลือสองร้อยเหลือสองร้อย
ดาว ดาวยิงไฟเลย เฮ้ยมันเปิดประตู เนี่ยอยู่ในเนี้ย
ระเบิดว่าผมหมดแล้วนะครับ ซี โฟร์ Rocket ตอนนี้ได้แต่ดอแคมป์รอหรือไม่ก็รอมันเปิดประตูมานะครับเหลือแต่บ้องไฟนะตอนนี้มันกลับมาจากบ้านที่มันไปเดทผมไม่แน่ใจว่ามันตายหรือว่ามันฆ่าตัวตายมานะครับ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไม่ไม่ตายผมตายนะ
ตาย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 หมดตายหมดตายหมดตายหมด เฮียตกใจหมดเลยพี่พี่กำลังค้าไปนี่อยู่ไม่แน่ใจว่ายังเหลือใครอีกหรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมต้องรีบขนของแล้วครับของมันเยอะมากทั้งตัวมันและตัวผมตอนนี้ผมจะต้องวิ่งกลับบ้านแล้วแหละอาจจะโดนคนเคาน์เตอร์มาหรืออะไรตอนนี้เพราะว่าผมไม่ได้ทำบ้านแคมป์
ของเรา ระวัง วิ
ต้องไปเคาน์เตอร์หลังนั้นว่าไปทาง
มันมันเงียบแล้วอะ
ไม่มันมันใช้บ้านหลังนั้นอยู่เลยนะถ้างั้นน่ะ
อ๋อมันอยู่หลังนั้นแทนแล้วเหรอ
เออ
มันยิงมันยิงลูกดำที่ผมที่นี่อยู่
ไปดิไปดิไปดิ
อันนี้มันส่องกำแพงเนี่ย
ดูเสียงกัน
นางวิ่งกลับแล้ว เอาเท่าไหร่แถวหนึ่ง
เนี่ยน่าจะแถวหนึ่ง ส่วน
ดำมีห้าสิบ
เฮียเกือบตก
โอ้เกือบตาย
มันมีประตูบ้าน
ใครอยู่บนใครอยู่บนหัว
ผม
ใจเย็นนะครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆอึ๊บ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 อ่า ครับผม
โอ้รูโบรูโบเลยว่ะเฮีย
เออว่ะ
ฉันยิงเขาได้ฉันยิงเขาได้ คือว่ามันตายมันตายฆ่าตัวตายไปเกิดกันบ้านนู่น
เออพี่ว่าใช่ว่ะมันฆ่าตัวตายไปกันบ้านว่ะ
มันยิงกระสุนดำที่ฉันยิงอยู่อะ ไม่รู้มันตายมันทำอะไรพวกมันตอนมันเลท
พี่เองพี่เองทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้น
แต่วันวันไหนมันเหลือเท่าไหร่นี่ไงวันนี้เดี๋ยวผมยิงกระสุนดำดีกว่า ตอนนี้เหลือเท่าไหร่วะเนี่ยสี่สิบ
โดดไม่ได้อะยิงแฟนทิ้ง
ไปท้า เอ็ดเอ็ดเอ็ด
มันอยู่ปะ
อ๋อมันบึ้มไม่สุด
เฮ้ยเฮ้ยมัน พี่วะ
รู้แล้วพี่ทามยารู้แล้วทำไมมันตาย
รู้แล้วรู้แล้ว
ปืน
แล้วการแถบห้านะอยู่ใต้นั้นนะ
โอ้
พี่พี่พี่เห็นศพมันละ
ทำไม
ผมกระสุนจะหมดละ
ทำไมอีโยก้า
ยืนยืนล่อตรงนี้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้พี่ต้องกระสุนดำมายิงอะ
รู้แล้ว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 ยายายากระสุนพี่ไม่น้อยกระสุนพี่น้อย
ผมคิดว่าผมโง่
เอาคนอื่นเอาใครกระสุนเยอะๆไปจัดการดิ พี่กระสุนเหลือยี่สิบสองนัด
ยิงยิงกำแพงเหรอครับ
พี่น็อตไปหยิบนั่นนี่ไปหยิบเออนั่นแล้วก็จัดการเลย shotgun trap ห้าอันนะครับใครลงไปได้เป็นหวันแน่นอนผมพอจะทราบแล้วว่าทำไมมันถึงกลับบ้านมามันน่าจะโดน shotgun trap ยิงตายนั่นเอง
จากป้อมเลยแล้วมันใส่เอ้าเอาตรงไหน
เอา
เฮียพี่ท้ามแล้วทำไงอะ
พี่มีกระสุนตัวพี่น็อตอยู่เดี๋ยวพี่สานต่อ ทำสร้างแปลนสร้างแปลน
ทาง
พี่ปืนพี่จะแตกอีก
เอ้ย พอแล้วดี
ศพศพผมมีอยู่ข้างในเอ่อข้างใน compound ตาย
พี่ท้าม พี่ท้ามพี่ท้าม
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เรียบร้อยแตกหมด โอ้ my god
จอดจอดจอดอยู่ไหน
อ๋อขอบคุณ
อย่าให้อย่ายิงให้โต๊ะสามฟัง
รวยแล้วนี่ตัวสามมา
ดูไฟดิ
โอ้ทนไม่ไหวแล้ววะ
ผมดูข้างบนดีกว่าวะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
นี่พี่ทามดูพี่ทามเดี๋ยวผมโยนให้ดู
โอ้โห
นี่แค่ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
โอ้โหออเดิร์ฟออเดิร์ฟ เฮ้ยเฮ้ยอย่าโยนอย่าโยนพี่ฟุนพี่ฟุน
ขึ้น
โอ้มียังลบด้วยเหรอ
เดี๋ยวคุณโยนเนี่ยขึ้นขึ้นมาบึ้มฝั่งนี้อีก ขึ้นมาบึ้มฝั่งนี้
เห็นแล้ว
เออที่มันไม่ตายว่ะพี่ขอพี่ขอ
ตายแล้ว
เอาตายแล้วเหรอ เฮียร้อนแรงจัด
ผมว่าตรงเนี้ย
ศพนี้ศพนี้
Yo, Jim, Jimmy, imagine I shove myself in here. Why is everyone in my room?
ดูไม่อิ่มอะครับพี่ใต้คลิปอะครับเอาเมาส์ไปดูดิถ้าดูในโทรศัพท์ก็เลื่อนมาดูแล้วก็จิ้มเข้าไปดูดินะครับเพื่อจะเจอดูตอนผมไลฟ์ด้วยนะครับผมก็ทักทายกันได้แล้วก็กดทรงกด sub กันด้วยนะครับผมดูกันฟรีเลยนะ